สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น deck ปลาอวกาศครับ ตอนนี้เริ่มหลังนะครับ มือแรกก็ ถือว่าพอใช้ได้ครับ เพราะอย่างน้อยก็มีมีแม็กซีนะ เอาไว้แบบโยนอะไรได้บ้าง แล้วก็มีเป็นคู่พร้อมเล่นครับ เป็น ไอ้ม้าน้ำครับ มีอบิชาร์กด้วย แล้วมีแฟรี่ครับ แฟรี่นี่ก็ไม่เกี่ยวกับ combo นะ แล้วก็มีมาม่าปลอมครับเผื่อพลาดพลั้ง มือนี้ก็ ถือว่าเป็นมือเปิดที่ดีนะครับ ก็เดี๋ยว เขาเริ่มก่อนนะ เริ่มเลยครับ เปิดมาปุ๊บใบแรกครับ เป็นรอยแยกนะ น่าจะกำลังฮิตครับ เอาไว้สู้กับเทเลเมนต์สมัยนี้นะ ก็เป็น อ่ะตัวนี้เราโยนแม็กซี่ไปก่อนเลยครับ เผื่อเขาเล่นยาวนะ เพราะว่า ถ้าเกิดไอ รอยแยกมา active เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย แม็กซี่มันจะโยนไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าแม็กซี่มันบอกว่าต้องโยนลงหลุมครับ ถ้าใบนี้ active สำเร็จปุ๊บ มันก็จะไป move zone ครับ มันก็โยนไม่ได้ เพราะงั้นเราก็ โยนทิ้งๆไปเลยครับ เผื่อได้ใช้นะ เผื่อติด อ่ะว่าต่อครับ เราเป็นสเก็ตบอร์ดครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเริ่มก่อนเนี่ย ตัวนี้จะเก่งมากๆนะ เพราะพลังมันสองพันใช่ป่ะ แล้วก็ มันเทคมันจะค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงนะ บอกว่า ไม่สามารถ normal หรือ special ได้ ถ้าเกิด control มอนตัวอื่นนะ ก็คือลงได้แค่ตอนที่มีมันแค่ตัวเดียว อ่ะ แล้วก็ทั้งสองฝ่ายครับ ไม่สามารถ active effect monster ได้ ถ้าเกิดแต่ว่าจำนวนครั้งที่ active อะครับ ต้อง น้อยกว่าหรือเท่ากับพวกมอน พิธีกรรม fusion synchro Xyz pendulum และก็ลิงครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยครับ จะไม่มีใครใช้เฟกอะไรได้เลย ต้องมีมอนลิงถ้าสมมติมีมอนเอ็กซีตัวหนึ่งอ่ะ ก็ใช้เฟกได้ทีหนึ่ง ถ้ามีมอน พวกเอ็กซีกับมอนลิงก็จะใช้เฟกได้แค่สองทีครับทั้ง turn ค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่า เราใช้เฟกไม่ได้ครับ เราจะ special ใครออกมา มันก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันห้ามใช้เฟก คู่นี้จะลำบากมากนะ ถ้าเป็นแบบเป็นได้ปกติถ้าแบบ ยิ่งมากับรอยแยกครับ ถ้าเป็นเทเลเมนต์อะน่าจะแพ้เลย ไม่น่าจะสู้ได้ แล้วมัน ห้าม Active Effect เนี่ยมันน่าจะเป็น ทุกที่เลยครับ ใช้จากพวกพวกเทพดินน่ะก็ไม่ได้นะ ถ้าเกิดอ่านไม่ตกตรงไหนนะ มันไม่ได้บอกว่าบน field ครับ ก็คือเอฟเฟกทุกที่ครับ ห้ามใช้ ถ้านอกจากจะมีมอนที่มาจาก extra deck ครับ ถึงจะใช้ได้ทีหนึ่ง มีเซตหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ผ่านเลย ตรงนี้จะค่อนข้างลำบากครับ เพราะว่า ไอเนี่ยมาน้ำลงไปปุ๊บก็ไม่ได้โม ไออบิชาครับก็สเปรย์ไม่ได้ครับ เพราะว่า ห้ามใช้เฟกมอน แต่ว่าโชคดีครับที่เรามีมาม่าปลอมของเรา อ่ะ จั่วครับ ก็จั่วเป็นแม็กซี่มาซ้ำเติมครับซ้ำเติมความเจ็บปวด แล้วก็ลงเป็นมาน้ำครับ ใช้เฟกไม่ได้นะ แล้วก็ใช้มาม่าปลอมครับ เรียกมาเลย ตรงนี้ครับที่ยังไม่เรียกเป็นตัว synchro มานะ เพราะว่าต่อให้เรียกตัว synchro มาครับ มันก็ยังแก้อะไรไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องเคลียร์มันให้เร็วที่สุดครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะ เอ็กซ์ ครับ เป็นสเตลคาเก้น เพราะว่าคาเก้นเนี่ยมันสั่งยิงได้ครับ ยิงปุ๊บปึ้ง สมมุติว่าใบนี้เป็นใครสักคนที่ช่วยครับ เพราะว่า deck พวกเนี้ยเขาจะเลี้ยงตัวเนี้ยครับ ไอ้สเก็ตบอร์ดเนี่ย ไม่ให้มันตายครับ ทำอะไรก็ได้ให้มันตายยากที่สุด เพราะว่าแค่มันยืน สองพัน ครับ มันก็ตี beatdown ก็ฝ่ายครับก็ตายละ เพราะงั้นพอเป็นคาเก้นครับ มันยิง speed สองฮะ เราก็ยิง turn เรา ถ้ามันไม่ตาย เข้า turn เขาก็ยิงมาซ้ำอีกทีหนึ่งให้มันตายตายไปเลย ก็น่าจะดี มีประโยชน์ อ่ะ ยิงเลยครับ อันนี้เขาเปิดเป็นกับดักแฟนทอมไนท์ครับ ชี้มอนหนึ่งตัว พลังเพิ่มห้าร้อย แล้วก็ถ้ามันจะตายครับ มันจะไม่ตาย อย่างที่บอกครับ เขาต้องใส่ทุกอย่างครับ เพื่อช่วยไม่ให้สเก็ตบอร์ดเนี่ยตาย แต่ก็ไม่เกี่ยวกับเราครับ เพราะเดี๋ยวเราก็ยิงซ้ำตามที่บอกเมื่อกี้ อ่ะ อันนี้ใช้เอฟเฟกต์ได้นะครับ เพราะว่าเรามีมอน เอ็กซี ครับอยู่บนสนาม ก็มีตัวเดียวก็ใช้ทีเดียวครับ แต่ก็ไม่สำคัญเพราะเราจะเล่นแค่นี้แหละ อ่ะ ยิงเลย ไม่ตายครับ แล้วก็ผ่านเลยครับ เพราะว่าเราไม่เหลือท่าเล่นละ ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ด้วย เพราะว่าไม่ได้เล่นครับที่บอก อ่ะ standby phase เขาครับ อ่ะ เขาเซตหนึ่งตัวนะ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ เขาจะเข้าไป turn ครับ เอฟเฟกต์ของไอคาเก้นเนี่ยมันยิงได้แค่ main phase ใช่ป่ะ แล้วก็ตรงนี้แหละ ยิงทิ้งไปเลย ปึ้ง อ่ะ แล้วทีนี้ครับ พอ deck เขาเป็น deck anti meta แบบเนี้ยครับ มอนเขาจะมีไม่กี่ตัวหรอก เพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนเขามีเป็นไลโอห้าม search สเก็ตบอร์ดครับในเกเฟกและอีกตัวที่สำคัญครับ คือไอฟอสซิลไดนาครับ เป็นไดโนเสาร์นะ ถ้าเกิดหงายอยู่ห้ามทุกคน special ถ้าเกิด flip ปุ๊บก็บึ้มมอนทุกตัว อ่ะมีใบเซตเพิ่มมาอีกแล้วนะ กรณีเนี่ยครับ ใบเซตของ deck เนี่ยครับ มีแค่ตัวเดียวนะ จากที่เคยเล่นมายาวนาน ใบเนี่ยครับเป็นฟอสซิลไดนาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทางเป็นตัวอื่นเลย ก็เดี๋ยวเราก็ลงครับ เพราะถ้าเกิดเราตีปุ๊บเนี่ย มัน flip มาปุ๊บมันจะบึ้มมอนทุกตัวครับ เราจะสู้ไม่ได้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องเคลียร์มันทิ้งโดยการที่ไม่ให้มันหงายกลับมาครับ ใช้เฟกของแมงกะพรุนครับ special เป็นแฟรี่นะ แล้วก็เอฟเฟกของไออบิชาครับ special special เสร็จปุ๊บเราก็ลิงก์เลย ลิงก์เป็นอบิคิปเปอร์ครับ เพื่อที่จะใช้เอฟเฟกของโอเมนนะ special ลงมารอไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อเราเคลียร์ไม่ได้จริงๆเนี่ย เราจะได้มีเป็นแฟรี่กับแมงกะพรุนครับ special มา แล้วก็ synchro เล่น turn ฝั่งข้ามได้ อ่ะตัวนี้เราใช้เอฟเฟกของอบิชาครับลากเพื่อน ลากโอเมนลงมา อ่ะแล้วก็เดี๋ยวใช้เอฟเฟกของอบิชาครับ สั่งรีมูฟเลย รีมูฟไออบิอบิชาของเราครับ ที่ไม่ได้เล่นแล้ว รีมูฟคู่กับไอตัวนี้เลยครับ อ่ะมันก็เนี่ยครับที่บอก เป็นฟอสซิลไดนาครับ ถ้าการ์ดใบนี้ flip ขึ้นมาปุ๊บจะบึ้มมอนที่ special ทุกตัว แล้วก็ถ้าเกิดมันหงายหน้าอยู่ครับทางสองฝ่ายห้าม special มอน ตัวนี้ก็จะเก่งนะ แล้ว deck พวกนี้เขาจะมีเวทที่ มันจะสู้กับใครแล้วพลังจะเพิ่มให้เยอะกว่าฝั่งข้ามร้อยหนึ่งทำให้เราตีมันไม่ตายนะ ก็จะประมาณนี้ครับเป็น deck anti meta นะ ก็ถ้าเกิดเราแบบรู้อยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดแบบคนไม่รู้ครับตีเข้าไปเนี่ยแพ้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้ flip มาปุ๊บมันก็บึ้มมอนทุกตัว ก็จะเล่นต่อไม่ได้แล้ว อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมเวลาเจอแบบ deck ยูกิครับมันก็ใครรู้เยอะกว่ามันก็ได้เปรียบอะครับผมถ้าเกิดแบบไม่รู้มาก่อนเงี้ยแล้วมาโดนมันก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดเราแบบอ่านเทคการ์ดเยอะๆดูการ์ดเยอะๆเงี้ยเราก็พอจะมีท่าที่จะดิ้นไปได้บ้าง ก็อันนี้เป็น World Qualify ครับผมไม่มี list deck นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ